กระจอกชวาตัวเท่าไหร่อ่ะเจ๊พ่อพระสีเขียวนี่ตัวเท่าไหร่เจ๊ sun conure นี่ตัวเท่าไหร่ครับโอ้โหแล้ว cockatiel เนี่ยครับเจ๊สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง อาสี่ Family นะครับผมเราไม่ได้เจอกันสิบปีได้มั้งเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเอาแมสออกก่อนสวัสดีทุกคนนะครับขอโทษทุกคนที่หายไปนานนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยอาสี่กลับมาแล้วนะครับผมกลับมาแล้วนะวงการนกของเราเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเงียบมากเลยนะเพื่อนๆก็แหมไอดอลของเพื่อนๆหายไปอะเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวอาสี่เนี่ยกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปั่นวงการนกเหมือนเดิมนะไอ้ วันนี้ผมอยู่ตลาดนัดจตุจักรวันนี้ก็เรามาตลาดนัดจตุจักรนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะมีเพื่อนมาด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนยังไม่มานะครับผม วันนี้อากาศมันจ้าซะเหลือเกิน เรามาเจอร้านเจ๊เล็กนะเพื่อนๆที่ครั้งที่แล้วที่ผมมาถ่ายคลิปอะปกติร้านเจ๊เล็กนี่จะอยู่ข้างในนะเดินเข้าไปไกลเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะแยกสาขามาอีกสาขาหนึ่งเนาะวันนี้เนี่ยก็ถือว่านกเยอะมากเดี๋ยวเราเข้าไปถามเลยนะครับว่าตอนนี้ราคานกเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆเรามาเจออ่ากับพี่คนที่วันนี้เป็นคนดูแลร้านใช่ไหมครับอ่าก็เดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำราคานกแต่ละชนิดให้หน่อยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง
อ๋อ ใช่ครับผมครับ อ่าได้เลยได้เลยครับผมตัวนี้นก ราคาแต่นี้ก็คือเป็น African Grey นะครับผม African Grey นะครับผมตัวนี้เป็นลูกป้อนนะครับผม
ลูกป้อน
อ่าตัวนี้ราคาสองหมื่นบาทถ้าไซส์อายุน้อยกว่านี้ก็หมื่นแปดนะฮะ
อ๋อ
อ่าหมื่นแปดแอปตัวนี้พูดได้ครับผม
อ๋อเป็นนกที่พูดได้
อ่านกพูดได้แล้วก็เป็นอ่าถ้าเป็นพวกนี้ก็จะเป็นพวกอ่าลูกป้อนเหมือนกันแต่เป็นพวก sun conure green cheek pineapple cockatiel มีสองไซส์ถ้าเป็น sun conure โตมาแล้วก็จะเป็นเป็นแบบนี้นะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้อ่าสีเหลืองนะฮะ สีส้มเลยโตแบบนี้
โหโตมาสวยมาก
อ่าถ้าเป็นลูกป้อนราคาเริ่มสองพันห้าร้อยบาท
ตอนนี้ ราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย
อ่า
บาท ลูกป้อน sun conure เนาะ
ใช่ อ่าลูกป้อน sun conure
ถ้าเป็น green cheek อะครับ
ทีนี้ก็อยู่สองพัน
green cheek จะอยู่ที่ตัวละ สองพัน บาท
อ่าถ้าเป็น blue normal อ่ะ blue normal ก็จะเป็นสองพันห้าเหมือนกัน
Blue Normal สองพันห้าร้อย บาท
อ่า blue normal แล้วก็มี cockatiel สองพัน
cockatiel ก็ สองพัน นะครับ
อ่า cockatiel สองพัน
อ๋อราคานี้ทุกสีเลยไหมครับ
อ่าทุกสีเลยลูกป้อนครับ
ทุกสีเลยเนาะ ตัวนี้ก็ สองพัน ตัวนี้ก็ สองพัน
ได้
โอ้โห
อ่า crimson ราคาเริ่มสามพันบาท
ราคาเริ่มต้นที่ สามพัน บาทโอ้โห
ได้ตัวนี้ราคาเริ่มต้นสามพันบาทเอ๊ะถ้าเป็นตัวนี้เป็นอ่า yellow side สามพันบาทเหมือนกันตัวนี้โตแล้ว
Yellow Side สามพัน บาท
อ่าโตแล้วพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้
อ๋อแล้วถ้าเป็น ringneck ตัวนี้ครับ
ringneck อยู่เก้าพันตัวนั้น ringneck
ringneck ตัวนี้ เก้าพัน
อ่าตัวนั้นเป็น แก้วม่วงด้วย
อ๋อนกแก้วโม่งด้วย
แก้วม่วงด้วยสีขาวไม่จะแพง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นสีเขียวสามพันห้า
สีเขียวสามพันห้าแต่ว่าตัวนี้เป็นสีพิเศษเนาะ
ใช่ ครับผม
ดูเพื่อนๆดูนี่คือนก forpus นะเพื่อนๆนก forpus สี blue กับสี green เจ๊ forpus สีเขียวนี่ตัวเท่าไหร่อ่ะเจ๊
พันสองเองจ้ะตอนนี้นะ
พันสองเหรอ forpus สี blue อะครับ
พันห้าเลิกจ๋าไม่ค่ะตอนนี้ถ้าเกิดเป็นนกลงรังให้แค่พันสอง
ตัวละพันสอง เลิฟเบิร์ดขอบตาครับ
อันนี้เอาแค่แปดร้อยคู่พันห้า
อันนี้คือสีพื้นพื้นนะครับป้าใช่ไหม
สีพื้นถูกต้องถูกต้อง
สีพื้นหัวดำเลิฟเบิร์ดหัวดำ
อันนี้พาบูครับบูสวยมากเลยพาบูม่วงพาบูสวยมากเลยตัวพันห้าเองถูกมาก
parblue หัวดำ ตัวละพันห้าโอ้โหคืออายุได้แล้ว
ได้เพาะๆเลย
เอาไปปุ๊บพอได้เลยกระจอกชวาตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เจ๊ให้แค่คู่ละเจ็ดร้อยบาทพ่อแม่เลยเฉพาะชุดนี้นะต้องต้องว่ากันเป็นชุดๆนะ
อ๋อ
มาถูกก็ขายถูก
ราคาไม่ได้ตายตัวนะครับผมมันอยู่ที่แต่ละช่วงเนาะ zebra finch เนี่ยครับ
ที่บ้านตัวนี้มันเป็นแฟนซีเจ๊เอาคู่ละห้าร้อยบาทอันนี้คือสีปกติทั่วไปแก้มดำแก้มส้ม
zebra สีนี้คือสีปกติตัวละสองร้อยบาทอ๋อโอ้โหแล้ว cockatiel เนี่ยครับเจ๊
โอเคต้องมีพันแปดถึงสองพัน
หนึ่งพันแปดร้อยบาทถึงสองพันบาทโอ้โห
และตัวนี้ ตัวนี้ก็มองมองเขียว
มองสีเขียว
อ่าอันนี้ก็พร้อมเพาะเลย
คู่นี้เท่าไหร่เนี่ยครับเจ๊
คู่นี้รับไปแค่เอาไปแค่หมื่นแปดพอ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเราเดินเข้ามาลึกอีกหน่อยข้างในนะครับผมข้างในนี้เนี่ยก็มีนกที่เจ๊แอบซุ่มไว้ <laughs> อยู่ย่อมหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูนะนี่มันมี สีสีพาบูหัวดำแล้วก็สีม่วงหัวดำ เยอะแยะเลยนะเพื่อนๆข้างในนี้เนี่ยมีแต่หัวดำหมดเลยนะหัวดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นนกที่ นิยมอันดับต้นๆเลยนะ ซันคอนัวพ่อแม่คู่ละ เก้าพัน บาทนะนี่สองตัวเลย สองคู่นี้แล้วก็อออย่างเป็นเลิฟเบิร์ดเนี่ยตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะเพื่อน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ใครสนใจก็จตุจักร เดี๋ยวเรามาดูอีกโซนหนึ่งนะโซนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโซนที่แบบเขาเรียกว่านกอะไรนะโลเซกาโลเซล่าเออ โอ้โห เมื่อกี้ลืมดูนะเพื่อนๆหงหยกสีสวยนะสีนี้นี่คือแบบเป็นสายหวานนะเพื่อนๆอ่อกรงนี้เนี่ยตัวละห้าร้อยบาทนะความแตกต่างระหว่างสายหวานกับสายธรรมดานะ สายธรรมดาเนี่ยตัวละสองร้อยบาท สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆอยากให้อาสี่ไปถ่ายอะไรอีกคอมเมนต์มานะครับแล้วก็คลิปนี้ก็ขอตัว จบแต่เพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย